วันนี้เอาพระสมเด็จพิมพ์ไกเซอร์มานำเสนอนะคะ มาแบ่งปัน ให้มาดูแบ่งปันให้รับชมสวยๆ ดู ดูเนื้อนะคะนี่ ดูเนื้อ นี่ดูด้านหน้า นี่ดูดูตรงหูนะคะนี่ เห็นไหม ดูตรงหูสวยงามมาก เป็นผ้าเก็บเก่าจ้า ผ้าเก็บเก่า สมเด็จพิมพ์ไกเซอร์ ดูตรงก้นนะคะนี่ นี่ ดูตรงก้นให้ดูชัดๆ นี่ สมเด็จพิมพ์ไกเซอร์ดูด้านข้างนะคะ ดูด้านข้างสวยงามมาก ดูความเก่ามีรอยยุบย่นของมวลสารด้วยนะคะ นี่ นี่ดูด้านหลัง ด้านหลังจะมีเม็ด เอ๊ะเม็ด เนี่ย เม็ดดำเห็นไหมเม็ดดำเนี่ย เม็ดดำ เม็ดขาวเนี่ย เม็ดแดง เม็ดแดงตรงหัวนะคะนี่ ต้นด้านบนนะคะนี่ นี่ เม็ดดำเม็ดแดง ในเนื้อพระนะคะ พระสมเด็จพิมพ์ไกเซอร์นี้ ดูด้านข้างทางนี้นะคะนี่ ด้านข้าง เอาพระสมเด็จพิมพ์ไกเซอร์มาแบ่งปันได้รับชมพระสวยๆงามๆนะคะนี่ นี่ ดูด้านหน้าชัดๆนะคะ สวยงามมาก สมเด็จพิมพ์ไกเซอร์ ดูดูความคมชัด ดูความเก่านะคะนี่ความเก่า เป็นผ้าเก็บเก่า เป็นผ้าเก็บเก่าสวยงามมากค่ะนี่ ดูด้านบนนะคะ ด้านบน เห็นไหม ให้ดูช้าๆนะคะ ดูด้านบน นี่ให้ดูช้าๆชัดๆ นี่ดู นี่พระสมเด็จ พิมพ์ไกเซอร์ นี่ดูเนื้อ ดูเนื้อข้างๆนะคะ นี่ดูข้างๆสวยงาม นี่ให้ดูช้าๆ สวยงามมากเลยนะคะนี่พระเก็บเก่านะคะ ดูดู ดูเนื้อ เนื้อมีเนื้อ เนื้อดำ เนื้อเหมือนเนื้อสนิมขึ้น เนื้อเขาเรียกเนื้อสนิมและเนื้อ นี่ เห็นไหม สวยงามมากค่ะ ดูด้านล่าง นี่ เห็นไหม สวยงาม สมเด็จพิมพ์ไกเซอร์นะจ๊ะ เอามาแบ่งปันรับชมพระสวยๆงามๆ นี่ เห็นไหม ให้ดูชัดๆสวยๆ พระเก็บเก่า นี่พระเก็บเก่าได้มานานแล้วเอามาแบ่งปันพระสวยๆงามๆแบ่งปันให้รับชมกันค่ะ นี่ พระเก็บเก่า นี่ สวยๆงามๆเอามาฝากมาแบ่งปันเพื่อนๆสายพระเครื่องแล้วเพื่อนๆที่ชอบสะสมพระนี่ก็มารับชมมาดู แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะเผื่อมีพระอีกมากมายมาให้แบ่งปันมาให้รับชมกันจ้า นี่สวยๆงามๆดูแล้วสวยงามมากค่ะ เห็นไหมด้านหลัง นี่ด้านข้าง เอาพระสวยๆมาแบ่งปันให้รับชม ฝากติดตามด้วยนะคะ